The Dinner of Friendship. ภายในครัวไม้แสนอบอุ่น มีมีกำลังคนหม้อซุปที่กำลังเดือดพล่านอย่างตั้งใจ แสงสีทองของพระอาทิตย์ตกที่ส่องผ่านหน้าต่าง บรรยากาศอบอุ่นและชวนเชิญ มีพูดกับตัวเองเบาๆ วันนี้ทำซุปเยอะหน่อย เผื่อเพื่อนๆจะแวะมา ขณะนั้น ปุยฝ้ายกำลังวิ่งผ่านทุ่งดอกไม้หลากสีท่าทางวิตกกังวล ปุยฝ้ายหายใจหอบ มีมี อาจารย์ฮูกไม่สบาย เขานอนซุ้มมาหลายวันแล้ว และไม่ได้กินอะไรเลย มีมีวางหม้อซุปลงในตะกร้า ปุยฝ้ายกำลังใส่ขนมปังและผลไม้ท่ามกลางแสงไฟในร่มที่อบอุ่น มีมี ถ้าอย่างนั้นเราไปเยี่ยมเขาด้วยกันเถอะ ปุยฝ้าย หนูจะถือผลไม้ไปด้วย มีมีและปุยฝ้ายกำลังเดินทางไปด้วยกัน ภายในบ้านต้นไม้แสนสบาย ศาสตราจารย์ฮูทนอนอยู่บนเตียงฟาง มีมีและปุยฝ้ายยืนอยู่ข้างๆเขาด้วยสีหน้ากังวล ศาสตราจารย์ฮูดยิ้มเบาๆ ขณะรับชามซุป ดวงตาเต็มไปด้วยความขอบคุณ ขอบใจนะ พวกเจ้ามีน้ำใจเหลือเกิน มีมิและปุ๋ยฝ้ายตั้งใจทำอาหารมาให้ศาสตราจารย์ฮูด การแบ่งปันและเอื้ออาทรต่อกัน ทั้งสามนั่งล้อมวงใต้ต้นไม้ท่ามกลางแสงดาว กินอาหารด้วยรอยยิ้ม บางครั้ง สิ่งที่ดีที่สุดในมื้ออาหาร ไม่ใช่รสชาติ แต่คือ น้ำใจที่ใส่ลงไปด้วย